ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คลิปวันนี้ครับก็จะพูดถึงประเด็นที่ว่าทำบุญไม่ขึ้นเพราะอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรอุทิศให้กับคู่กรรมคู่เวรซึ่งเป็นสิ่งที่ผิด และการทำบุญที่ถูกต้องโดยนัยยะต่างๆที่ทำให้ชีวิตเจริญที่ถูกต้องนั้นทำบุญอย่างไรบ้างก็จะมีคำตอบในคลิปนี้ เริ่มต้นนะครับทำบุญไม่ขึ้นนะครับถ้าอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรหรือไปอุทิศให้คู่กรรมคู่เวรก็เป็นสิ่งที่ผิดทำให้เราเป็นบาปและไม่เป็นบุญเพราะเป็นความไม่รู้เป็นบาปไม่ใช่บุญเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรไม่มีนะครับมีแต่กรรมเป็นของของตนพระพุทธเจ้าทรงแสดงข้อความในจุลกรรมวิภังคสูตรว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น ดังนั้นไม่มีเจ้ากรรมนายเวรที่จะมาทำให้เราได้สิ่งที่ดีหรือไม่ดี กรรมของตนเองนะครับเพราะฉะนั้นเราอุทิศให้กับสิ่งที่ไม่มีจริงก็เป็นบาปไม่ใช่บุญจึงมีคำว่าทำบุญไม่ขึ้นคือ บุญไม่เกิดแต่เกิดบาปนั่นเองเพราะทำด้วยความไม่รู้ทำด้วยความเข้าใจผิดเป็นธรรมเนียมที่ผิด และคู่กรรมคู่เวรก็ไม่ต้องอุทิศนะครับเพราะเป็นสิ่งที่เข้าใจผิดคู่กรรมคู่เวรก็คือจิตที่คิดอาฆาตหรือไม่ดีต่อกัน ตามพระไตรปิฎกเช่นนางยักษินีในชาติปัจจุบัน ผูกอาฆาตกับหญิงซึ่งหญิงคนนั้นเขาตั้งครรภ์แล้วก็นางยักษินีผูกอาฆาตขโมยบุตรไปตลอด สิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่การอุทิศส่วนกุศลให้คู่กรรมคู่เวรเป็นสิ่งที่ผิดจะทำให้เกิดความไม่รู้และเป็นบาปนะครับ แต่เป็นการให้อภัย พระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้นางยักษินีเกิดปัญญาความเข้าใจถูกว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร และเป็นผู้ที่เห็นโทษของความผูกโกรธ การที่จะตัดกรรมของแต่ละคนนั้นไม่ใช่การอุทิศส่วนกุศลด้วยความไม่รู้แต่เป็นการให้อภัยอภัยทาน ทานเราให้วัตถุสิ่งของกันใช่ไหมครับแต่ทานที่ประเสริฐอีกประการหนึ่งคืออภัยทานไม่ต้องเสียเงินเสียทองแต่สละความโกรธในใจเพราะไม่มีใครให้โกรธมีแต่ธรรมะที่เป็นไปมีแต่โกรธเป็นโกรธที่เป็นธรรมะไม่มีใครให้โกรธสิ่งที่โกรธก็ไม่มีมีแต่ตัวโกรธและสิ่งที่ถูกโกรธก็คือเพียงแค่สีเสียงกลิ่นรสสิ่งที่กระทบสัมผัสคิดนึกแล้วก็หมดไป พระพุทธเจ้าแสดงธรรมจบนางยักษินี ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคล มีความให้อภัยและพระพุทธเจ้าก็แสดงความจริงของบุญและการทำบุญที่ถูกต้อง ในข้อความในบุญญนิธิในนิธิกันในคุตกะปาฐะเล่มที่สามสิบเก้าในพระไตรปิฎกครับว่า การฝังขุมทรัพย์ต่างๆที่เราคิดว่าเราฝังเงิน ฝากธนาคารอะไรก็แล้วแต่ บางครั้งก็สำเร็จประโยชน์ไม่สำเร็จประโยชน์และสิ่งเหล่านั้นก็ต้องจากเราไปนะครับเอาไปไม่ได้เลยแค่ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่กับเราแล้วเพราะเมื่อคิดจึงมีไม่คิดก็ไม่มีมีแต่ธรรมะเท่านั้นครับที่ปรากฏพระพุทธเจ้าถึงทรงแสดงว่าการฝังขุมทรัพย์เหล่านั้น เป็นประโยชน์บ้างไม่เป็นประโยชน์บ้างแต่เมื่อบุคคลนั้นสิ้นบุญขุมทรัพย์เหล่านั้นก็หายไป แต่การฝังขุมทรัพย์ที่ประเสริฐคือบุญนิธิ คือการฝังขุมทรัพย์คือบุญนะครับย่อมเป็นประโยชน์กับบุคคลทั้งหลายและนำไปในโลกหน้าและถึงการละกิเลสดับกิเลสพ้นทุกข์ได้ ซึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงว่าการฝังขุมทรัพย์คือบุญนะครับเป็นการฝังทรัพย์ที่ดีแล้ว ไม่ว่าเป็นชายหรือหญิงก็ตามฝังทรัพย์คือบุญคือการฝังทรัพย์ด้วยทานการสำรวมศีลและ การฝึกตน เป็นการฝังทรัพย์ที่ดีแล้วคือการให้ทานรักษาศีล และการฝึกตนในที่นี้คือปัญญาความเห็นถูกซึ่งอรรถกถาอธิบายไปด้วย ว่าเป็นเรื่องของปัญญา ฝังไว้แล้วคือทำบุญกับใครครับ ฝังไว้แล้วในเจดีย์ในสงฆ์ ในญาติพี่น้องมารดาบิดาเป็นต้นชื่อว่าบุคคลนั้นฝังไว้ดีแล้วบุญนั้นใครก็ทำอะไรไม่ได้โจรก็ลักไปไม่ได้ ความหมายคือการทำบุญนะครับเราสามารถทำบุญกับเจดีย์เจดีย์คืออะไรครับ เจดีย์คือเครื่องระลึกบูชาพระองค์ทรงแสดงว่าเจดีย์มีสามอย่างบ้างสี่อย่างบ้างคือธาตุกะเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุเราก็สามารถไหว้บูชาและก็ระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าได้ มีเจดีย์คืออุเทสกะเจดีย์สิ่งที่อุทิศบูชาพระพุทธเจ้าคือพระพุทธรูปเราสามารถไหว้นอบน้อมระลึกถึงพระคุณและบูชาให้ถูกต้องแต่ต้องมีปัญญาความเข้าใจถูก และบริโภคเจดีย์คือสถานที่ใช้สอยของพระพุทธเจ้า เช่นต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นโพธิ์บาทจีวร นี่แหละครับเป็นบริโภคเจดีย์เห็นต้นโพธิ์ก็สามารถน้อมระลึกถึงไหว้ได้นั่นก็เป็นการฝังขุมทรัพย์ไว้ดีแล้วเพราะบุญนิธิ เกิดขึ้นในใจคือบุญเกิดขึ้นในใจแล้ว นี่คือเจดีย์สามอย่างตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแต่มีอีกเจดีย์หนึ่งครับคือธรรมเจดีย์เจดีย์คือพระธรรมคือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดครับ ควรเคารพบูชาด้วยการฟังธรรมถ้าเราเข้าใจพระธรรมเมื่อไหร่นั่นแหละครับมีธรรมะเจดีย์ เป็นเครื่องระลึกที่บูชาพระธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นพระธรรมคุณเป็นบุญที่เลิศที่ประเสริฐเพราะเป็นปัญญาความเข้าใจถูก และฝังขุมทรัพย์ไว้ในมารดาบิดา ไม่ต้องรอให้ท่านตายใช่ไหมครับ ช่วยเหลือกิจการงาน ช่วยเหลือสิ่งต่างๆ กายวาจาดีกับท่าน ไม่พูดตะคอก ตอบแทนเท่าที่ทำได้ และก็เป็นผู้ที่อดทนและให้ธรรมทานตามโอกาส นั่นก็เป็นการตอบแทนมารดาบิดา วัยรุ่นก็ตั้งใจเรียนเป็นต้น นี่คือการทำหน้าที่ของบุตร และฝังไว้ในญาติพี่น้องในมิตรสหาย การให้ทาน การพูดวาจาดีกับเพื่อนร่วมงานเป็นต้น นั่นก็เป็นบุญนะครับ เพราะเป็นจิตที่มีเมตตา และการช่วยเหลือสงเคราะห์ การช่วยกิจการงานของญาติพี่น้องของเพื่อน ก็เป็นจิตที่ดีเป็นต้น ก็เป็นการฝังขุมทรัพย์โดยที่ไม่ต้องเสียทรัพย์ด้วย และก็ฝังขุมทรัพย์ไว้ในสงฆ์ ในสังฆรัตนะ สามารถใส่บาตรกับพระภิกษุด้วยน้อมระลึกถึงคุณของพระอริยสงฆ์ เป็นต้น แต่ไม่ให้เงินทองซึ่งเป็นโทษกับพระ เป็นอาบัติ นี่คือการฝังขุมทรัพย์ไว้ในสงฆ์สังฆรัตนะ ในพระรัตนตรัยเป็นต้นนั่นเอง และพระองค์ก็ทรงแสดงในนิธิกันต่อครับว่า เมื่อฝังขุมทรัพย์เหล่านี้แล้ว ย่อมได้เป็นผู้ที่มีวรรณะงาม มีผิวงาม มีเกิดในตระกูลสูง มีโภคทรัพย์ และก็ได้เกิดเป็นพระราชา เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ และถึงการดับกิเลสเป็นพระนิพพาน ถึงความเป็นพระอรหันต์ เป็นพระอริยสาวก เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เพราะเครื่องอาศัยคือบุญ เพราะฉะนั้นมีบุญเป็นที่พึ่ง มีบุญเป็นที่พึ่งอาศัย แต่ต้องทำบุญให้ถูกต้อง และเรามาเข้าใจความหมายของบุญที่ถูกต้อง บุญครับ พระพุทธเจ้าทรงแสดงข้อความในพระไตรปิฎกว่า บุญเป็นเครื่องชำระสันดานของจิต คือชำระจิตที่เต็มไปด้วยความไม่รู้ เต็มไปด้วยความติดข้อง และเต็มไปด้วยโทสะ ขณะใดที่เป็นบุญได้บ้างครับ พระองค์ทรงแสดงบุญสิบประการ มีทาน ศีล การน้อมน้อมถ่อมตน การอุทิศส่วนกุศล การฟังธรรม การเข้าใจพระธรรม มีความเห็นตรงเป็นต้น บุญจึงสามารถเกิดได้ทั้งทาน ศีล ภาวนา แต่ต้องเข้าใจบุญที่ถูก บุญจะเจริญเพิ่มขึ้นได้ เพราะมีปัญญาความเข้าใจถูก พระพุทธเจ้าทรงแสดงข้อความในปฐมชนะสูตรครับว่า พราหมณ์สองท่านครับ เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า และไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าพระองค์มีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้ว ยังไม่ได้ทำบุญเป็นที่พึ่งในโลกหน้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงแสดงพระธรรมให้ข้าพระองค์เกิดประโยชน์ความสุขกับข้าพระองค์ด้วย พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ความจริงของชีวิตถูกชราและมรณะนำไป บุคคลพึงสำรวมกายวาจาใจ ซึ่งจะเป็นบุญเป็นที่พึ่งในโลกหน้า และพระองค์ก็ตรัสพระคาถาครับว่า สัตว์โลกถูกชราพยาธิมรณะ คือความแก่ความเจ็บความตาย นำไป ทุกคนต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนะครับไม่ว่าวันใดวันหนึ่งและก็เกิดตายทุกๆขณะด้วยตายตอนนี้ก็ได้ไม่มีใครรู้ พระองค์ก็ทรงแสดงต่อครับว่าบุคคลเมื่อเห็นภัยคือความตายแล้วอย่างนี้ควรทำบุญทั้งหลายเพื่อนำความสุขมาให้และการสำรวมกาย วาจาใจ นั่นแหละเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่จะทำให้ชีวิต ประสบความสุข เพราะฉะนั้นการสำรวมกายวาจาใจ ต้องเป็นเรื่องของปัญญาความเห็นถูกและบุญมีทั้งสองอย่างคือบุญที่ไม่มีปัญญาและบุญที่มีปัญญา พราหมณ์ครับเมื่อได้ฟังธรรมก็รักษาศีลห้ามีสวรรค์ไปในโลกหน้าพระธรรมของพระพุทธเจ้า จึงเป็นสิ่งที่เกื้อกูลซึ่งข้อความในอรรถกถาแสดงเรื่องของบุญนะครับว่าชื่อว่าบุญเพราะเป็นตานะ ตานะคือต่อต่อสระอานอเนนสระอะนะครับคือเป็นสิ่งที่ต้านทานผู้ไปสู่ปรโลกความหมายก็คือปรโลกก็คือภพหน้าต้านทานให้ไม่ไปนรกไม่ไปอบายภูมิ บุญคือบุญสิบประการไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนาเป็นต้น การฟังพระธรรมให้เข้าใจการเข้าใจถูกในความเป็นธรรมะซึ่งไม่มีเราไม่มีสัตว์บุคคล การให้ทานรักษาศีลการมีวาจาที่ดีการมีกายที่ดีและการมีใจที่ดีคือบุญที่เกิดขึ้นพร้อมความเข้าใจถูก เป็นสิ่งที่ต้านทานคือทำให้เกิดบุญในขณะนั้นและเมื่อบุญนั้นให้ผลนะครับ ย่อมเกิดสุคติภูมิมีมนุษย์เทวดาเป็นต้นต้านทานไม่ให้ไปสู่นรกต้านทานไม่ให้ไปสู่อบายภูมิ บุญจึงนำความสุขมาให้แต่บุญต้องเข้าใจถูกว่าไม่ใช่ความสุขที่เป็นทำอะไรแล้วมีความสุขไปนั่งสมาธิสวดมนต์แต่ไม่รู้อะไร นั่นไม่ใช่บุญในพระพุทธศาสนาแต่บุญคือสภาพของธรรมะคือจิตที่ดีที่มีเจตสิกที่ดีงาม มีศรัทธามีปัญญาเป็นต้นจึงเป็นบุญในพระพุทธศาสนา และบุญชื่อว่าเลนะสระเอลอลิงนอนเนนสระอะเพราะเป็นที่ซ่อนเร้น ถ้าเราทำบุญหรือทำบาปนะครับ ทำบาปหนีไปไหนก็ไม่พ้นนะครับไม่ว่าจะอยู่มหาสมุทรซอกเขาหรือที่ไหนซ่อนเร้นจากบาปกรรมไม่ได้เลย ถ้าบาปกรรมให้ผลนะครับทุกคนก็ต้องเจ็บป่วย ต้อง พบกับวิบากที่ไม่ดี ไปตามกรรมจะมีเงินทองจะมีทรัพย์มากทรัพย์น้อยโทษใครไม่ได้เลย กรรมของตัวเองจัดสรร จึงมั่นคงในกรรมเพราะฉะนั้น บุญนะครับจะซ่อนเร้นให้พ้นจากอบายภูมิ ซ่อนเร้นให้พ้นจากบาปกรรม เพราะเมื่อบุญให้ผลย่อมนำมาซึ่งสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นบุญจึงเป็นเลนะ ที่ซ่อนเร้นจาก การไปเกิดในสิ่งที่ไม่ดี และซ่อนเร้นจากอกุศลธรรมนั่นเอง เพราะบุญเกิดขึ้นนั่นเองครับ และบุญชื่อว่าทีปะ เพราะเป็นที่พำนัก เราต้องมีภพภูมิที่อยู่ใช่ไหมครับ แต่ที่พำนักอาศัยที่ประเสริฐ คือบุญนะครับ เพราะอาศัยบุญเราจึงมีบ้านอยู่ มีวิมานอยู่ มีที่พำนักที่เป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นเราจะเกิดมาตระกูลดีในครอบครัวดี มีบ้านใหญ่อยู่ในวิมาน บุญนั้นแหละครับจะจัดสรรให้เป็นอยู่ในที่พำนักที่ดี และบุญยังมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าสรณะ เพราะเป็นที่พึ่งอาศัย เราได้ยินคำว่าสรณะบ่อยๆใช่ไหมครับ ไตรสรณคม สรณะคือที่พึ่ง ต้นไม้ภูเขาอะไรต่างๆ พึ่งไม่ได้นะครับ เพราะไม่ให้เกิดวิบากที่ดี ดังนั้นไม่ต้องไปไหว้ต้นไม้ภูเขาหรือสิ่งต่างๆ ที่คิดว่าศักดิ์สิทธิ์ การทำกรรมดีในปัจจุบันเนี่ยแหละครับ บุญที่ทำนั้น เป็นที่พึ่งอาศัยที่แท้จริง บางคนก็กลัวว่าแก่ไปจะมีคนดูแลไหม ตอนนี้แหละครับ มีใครดูแลหรือเปล่า การที่เราได้ทานอาหาร การได้อยู่สิ่งที่ดี กรรมนั่นแหละครับ จัดสรรบุญที่ดีทำให้เราได้สิ่งที่ดี มีบุญเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมนั้นจะจัดสรรเองนะครับ ให้เป็นไปตามธรรมะ ตามคันลองของธรรมะ ซึ่งแสดงถึงความเป็น ปัจจัยเป็นอนัตตา ดังนั้นสรณะที่พึ่งที่แท้จริงคือบุญ และบุญที่เป็นสรณะที่ประเสริฐคือ การถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ซึ่งจะมีพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งได้ ต้องมีปัญญาความเข้าใจถูก ซึ่งข้อความในคาถาธรรมบทแสดงว่า ต้นไม้ภูเขาเป็นที่พึ่งไม่ได้ แต่การถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ของบุคคลที่รู้อริยสัจสี่ ไม่ใช่ว่าท่องคำสวดว่าธัมโมพุทโธธัมโมสังโฆ แล้วจะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ไม่ใช่คำท่องนะครับ แต่มีปัญญาความเข้าใจถูกในความจริงของธรรมะ คือมี รู้ความจริงของอริยสัจสี่ ความจริงของทุกข์ ทุกข์ที่กำลังมีในขณะนี้ คือธรรมะที่กำลังมีจริง ถ้าเริ่มคิดถูกว่าขณะนี้มีแต่ทุกข์ คือมีแต่ขันธ์ห้า มีแต่ธรรมะที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่มีเรา มีแต่ได้ยิน ไม่ใช่เราได้ยิน มีแต่เสียง ไม่ใช่เสียงผมเสียงท่าน มีแต่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นแต่เพียงธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละขณะ นั่นแหละครับ มีธรรมะเป็นที่พึ่ง มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง และมีสงฆ์มีสังฆรัตนะ เพราะปฏิบัติตามอริยสัจสี่เหมือนกัน เป็นที่พึ่งที่แท้จริง ด้วยความเข้าใจถูกในความจริงของธรรมะเป็นอนัตตา แม้ไม่ได้ท่องคำพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แต่ก็มีบุญเป็นที่พึ่งอาศัย มีไตรสรณคม คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้ว เป็นที่ต้านทานที่ประเสริฐ และทำให้เกิดในภพภูมิที่ดี และถึงการดับกิเลสด้วย นี่คือการรู้อริยสัจสี่ในชีวิตประจำวันที่ถูกต้อง เป็นที่พึ่งที่แท้จริง เป็นบุญที่เป็นที่พึ่งอาศัยที่เรียกว่าสรณะนั่นเองครับ และบุญอีกความหมายหนึ่งชื่อว่าบุญ บุญชื่อว่าปารายนะ เพราะทำให้เกิดในคติสูงได้ ปารายนะ ปปารเรือสระอายอยักษ์นหนูสระอา ความหมายก็คือบุญนะครับ เมื่อเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทานก็ให้ผลเกิดในสุคติภูมิ เป็นศีลก็ทำให้เกิดในสุคติ แม้ไม่ได้ใส่บาตร แต่มีศีลมีกายวาจาดี ก็ทำให้มีทรัพย์สมบัติเกิดในสวรรค์ได้ เกิดในคติที่สูงมากกว่ามนุษย์ได้ มีภาวนาปัญญาความเข้าใจถูก ถ้าเป็นพระอริยบุคคลก็เกิดในสวรรค์ ถ้าเป็นพระอนาคามี ก็เกิดบนพรหมโลก ผู้ที่เป็นพระอนาคามี ผู้เป็นพระอนาคามีแล้ว เมื่อตายแล้วจะไม่กลับมาเกิดบนโลกมนุษย์อีกนะครับ แต่อยู่บนสวรรค์ที่เป็นชั้นพรหมโลก นี่คือความจริงที่เราจะต้องเข้าใจถูก และเมื่อถึงคติที่สูงสุดที่เป็นที่ไปที่ดีคือ พระนิพพาน คือไปสู่ความไม่เกิดอีก ด้วยปัญญาคือวิปัสสนาภาวนา เพราะฉะนั้นบุญจึงไม่ใช่มีแค่ให้ทานรักษาศีล แต่มีวิปัสสนาภาวนา ซึ่งจะทำให้ถึงการไม่เกิดอีก เป็นที่ไปที่ประเสริฐคือพระนิพพานนั่นเอง นี่คือบุญคือปรายณะ ทำให้เกิดในภพภูมิที่ดีด้วย ทำให้ไปสู่ทางที่ดีด้วย คือการดับกิเลสจนถึงพระนิพพาน ด้วยทางที่ประเสริฐคืออริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นบุญอันสูงสุดในพระพุทธศาสนา บุญที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าเป็นบุญที่สูงสุดคือ การเห็นอนิจจลักษณะ ทุกขลักษณะ และอนัตตลักษณะ ความหมายคือเห็นความจริงของธรรมะ ไม่ใช่ตัวเราไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวเราเป็นทุกข์ แต่เป็นธรรมะที่ปรากฏในชีวิตประจำวันไม่เที่ยง ขณะนี้เห็น เที่ยงไม่เที่ยงครับกำลังเห็นอยู่ไม่รู้สึกเลยว่าดับไป แต่ปัญญาต้องคมกล้าเห็นต้องเกิดดับ เห็นกับเสียงขณะที่ได้ยินเสียงต้องมืด นี่คือความละเอียดของการเกิดดับแต่เราก็ยังเห็นพร้อมกับได้ยิน นี่คือความลึกซึ้งของอริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นเรายังไม่เห็นการเกิดดับแต่เริ่มคิดถูกไปทีละน้อยจากการฟังนะครับว่า ธรรมะทั้งหลายไม่เที่ยงเพราะเห็นก็ไม่เที่ยงได้ยินก็ไม่เที่ยง เสียงก็ไม่เที่ยงต้องเกิดแล้วดับถึงจะมีสภาพธรรมะอื่นเกิดต่อได้ตามความเป็นจริงของธรรมะนี่คือความเข้าใจถูกและธรรมะทั้งหลายก็เป็นอนัตตาด้วยคือไม่มีเราไม่มีสัตว์บุคคล เห็นก็เป็นเห็นไม่ใช่เราเห็น เห็นเป็นแต่เพียงวิญญาณขันธ์คือจิตเห็นเป็นธาตุรู้ได้ยินก็เป็นจิตที่ได้ยินไม่ใช่เราได้ยิน เสียงก็เป็นแต่เพียงเสียงเป็นแต่เพียงรูปซึ่งเป็นรูปขันธ์ ก็เป็นอนัตตาคือ ปฏิเสธความเป็นตัวเราเพราะเป็นแต่เพียงรูปธรรมซึ่งเป็นรูปขันธ์เท่านั้น เพราะเสียงไม่รู้อะไรรูปคือรูปขันธ์คือสภาพธรรมะที่ไม่รู้อะไร ส่วนนามขันธ์คือสภาพรู้เพราะฉะนั้นชีวิตประจำวันครับไม่ปราศจากธรรมะเลยมีแต่ธรรมะทุกๆขณะตามความเป็นจริงของธรรมะเพราะฉะนั้นการอบรมปัญญาจึงรู้ความจริงในขณะนี้ในปัจจุบันไม่ใช่ไปนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจแต่ไม่รู้ความจริงของธรรมะในขณะนี้ก็ไม่ใช่อริยมรรคมีองค์แปดไม่ใช่หนทางที่ถูก เริ่มจากปัญญาที่ถูกตามข้อความใน ทุติยสารีปุตตสูตรก็คือ การคบสัตบุรุษการฟังธรรมของสัตบุรุษ การพิจารณาโดยแยบคายการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมก็จะถึงความเป็นพระโสดาบัน คบบุคคลที่แสดงธรรมที่ถูกต้องแสดงอะไรที่ถูกต้องครับแสดงในสิ่งที่มีจริงในขณะนี้ว่าเป็นธรรมะ ฟังธรรมของสัตบุรุษฟังในสิ่งที่ถูกต้องว่าขณะนี้เป็นธรรมะไม่ใช่เรายังไง โยนิโสมนสิการพิจารณาโดยแยบคาย สามารถกลับไปคิดบ่อยๆในความเห็นถูกว่าธรรมะทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างไร ย่อมเกิดปัญญาที่รู้ตรงลักษณะคือ ปฏิปัตติหรือปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เมื่อรู้ตรงลักษณะขณะที่ได้ยินเสียงเสียงปรากฏขณะนั้นจะไม่มีลูกไม่มีเงินทอง เพราะไม่ได้คิดถึงสิ่งที่คิดว่ามีลองไม่คิดก็ไม่มีแล้วในขณะนั้นเพราะฉะนั้นมีเมื่อคิดเท่านั้น เราจึงอยู่ในโลกของคนเดียวในความคิด อยู่ในโลกของธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งเท่านั้น นี่คือโลกในวินัยของพระอริยเจ้าที่เราจะต้องเข้าใจถูกในความเป็นธรรมะที่เป็นอนัตตานั่นเองครับ นี่ก็คือความหมายของบุญตามพระพุทธเจ้าทรงแสดงในปฐมชนะสูตร ถ้าใครเห็นประโยชน์ของคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกันแชร์เผยแพร่ เพื่อประโยชน์ในการเข้าใจถูกในเรื่องของบุญ การอุทิศส่วนกุศล ไม่มีเจ้ากรรมนายเวร และไม่ต้องอุทิศให้กับคู่กรรมคู่เวร ซึ่งเป็นความเข้าใจผิดนั่นเองครับ ก็ขออนุโมทนาในกุศลของทุกท่านครับ สวัสดีครับ